และทีนี้จากงานจากรุ่นคุณพ่อแล้วสู่รุ่นคุณหลังครับ
ครับ
ก้าวเข้ามาสู่ในวงการของ ตลับพระ เรียกว่าเขาเรียกว่ามีพื้นฐานที่แข็งแรงอยู่ด้านหลังนะ
ครับ
แล้วก้าวเข้ามาทำเนี่ยยากไหมครับในวงการนี้
ยากครับ ยากเพราะเราต้องบอกกันว่า ทุกอย่างมันคือมันก็เป็น แรงกดดันที่ว่าเรารู้สึกว่าคุณพ่อเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะ
อืม อืม
success มากๆในวงการนี้แล้วถ้าเราเข้ามาเนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ต่อหรือเปล่าเนี่ยมันค่อนข้างจะท้าทายมากๆเลย
ก็เรียกว่า <coughs> เข้ามาก็ได้เห็นรูปแบบนะคือต้องถามคำนี้
ย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปเนี่ยพี่หลัง
เริ่มต้นจากอายุเท่าไหร่ครับเข้ามาเรียนเริ่มเรียนรู้อะฮะ
อืม
ประมาณ15-16ครับ
ตอนนั้นเท่ากับเรียนประมาณม.3
ครับใช่ตอนนั้นเรียนอยู่สวนกุหลาบ
เห็นบอกว่าชีวิตวัยรุ่นหายไปช่วงเลย
โอ้หายไปเลยคือเราแทบ
<laughs> อืม
ต้องบอกด้วยว่าคุณพ่อก็เป็นคนค่อนข้างจะ ยุคเก่าโบราณเขาก็
ครับ
จะอยากให้เราทำงานอยากอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากให้เราแบบไปเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้เท่าไหร่เราก็จะ
อืม
ก็เหมือนจะขาดตรงนั้นไปเลย วันๆก็ทำแต่งานเลิกเรียนปุ๊บก็จะต้องไปเปิดร้าน ที่แรมมนเทียนอะไรเงี้ยครับไปช่วยดูแลมนเทียนพลาซ่าจะอยู่ตรงข้ามพัดพงศ์ครับช่วงนั้นจะเป็นศูนย์พระตอนกลางคืน
อ๋อ
ก็จะไปเปิดตอนเย็นเนี่ย ประมาณสัก6 โมงก็ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตอนช่วง
หลังจากเลิกเรียนเหรอ
ครับ
ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยเหรอโอ้โห
ใช่ทุกวัน เพราะว่าช่วงนั้นตลาดก็ค่อนข้างจะ รุ่งอยู่